คำสั่งอุ้มบุญที่ใครๆ ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่เบื้องหลังมันคือแผนลับที่คนตายไม่มีวันได้พูดคุณจะเชื่อ หรือไม่ว่าความจริงที่ถูกซ่อนไว้ทำให้ชีวิตใครบางคนเปลี่ยนไปตลอดกาล เบื้องหลังคำสั่งอุ้มบุญให้ตระกูล ทุกเช้าแสงอาทิตย์ลอดผ่านผ้าม่านบางทำให้ห้องกว้างสว่างเพียงครึ่งเดียว ลมเย็นพัดมาจากหน้าต่างทำให้เสียงกระดาษบนโต๊ะสั่นไหว เธอนั่งจ้องแฟ้มเอกสารที่ถูกวางไว้บนโต๊ะ ความรู้สึกหนักอึ้งแผ่เข้ามาในอก ตัวอักษรบนกระดาษเหมือนกระซิบความลับที่ไม่ควรรับรู้ มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อพลิกหน้ากระดาษ ทุกคำสั่งทุกลายเซ็นมีความหมายซ่อนเร้น เธอรู้ทันทีว่ามีสิ่งผิดปกติ แต่ไม่สามารถบอกใครได้ กลิ่นกาแฟที่เพิ่งชงอุ่นคละคลุ้งอยู่ในห้อง เสียงนาฬิกาเต้นช้าลงราวกับเวลากำลังยืดออก หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทีละนิด ทุกการเคลื่อนไหวรอบตัวดูเหมือนหยุดนิ่ง เธอเห็นรอยลายมือบนเอกสาร ลายมือที่เธอคิดว่าเป็นของคนใกล้ชิด แต่กลับบ่งบอกถึงความลับที่ลึกเกินกว่าที่คิด ความเงียบทำให้หูแทบระเบิด ลมหายใจของเธอติดขัดเหมือนมีสิ่งกดทับบนหน้าอก แล้วเธอก็เห็นภาพในใจ ภาพเหตุการณ์ที่ถูกซ่อนอยู่หลังคำสั่งอุ้มบุญ ภาพที่ไม่มีใครจะได้พูด รอยยิ้มที่สวยงามกลับกลายเป็นหน้ากาก ทุกคำสั่งถูกวางอย่างประณีตเพื่อปิดบังความจริง แต่บางอย่างรั่วไหลออกมาให้เธอรับรู้ เธอเริ่มเดินรอบห้องอย่างไม่มั่นคง เท้าสัมผัสพื้นเย็นชื้น ใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เธอสังเกตเห็นโฟลเดอร์อีกชุดซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ ความอยากรู้ทำให้มือเธอคว้ามันทันที และเมื่อเปิดออก เอกสารบางอย่างทำให้ลมหายใจเธอติดขัด ข้อมูลบางอย่างชัดเจนเกินกว่าที่เธอจะเชื่อ มันคือแผนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำสั่งทั้งหมด แผนที่ออกแบบเพื่อปกปิดความจริง ความตื่นตระหนกเริ่มคลานเข้ามาในหัวใจ เธอไม่สามารถขยับปากให้พูด ความลับนั้นหนักอึ้งจนแทบทำให้เธอล้ม ทุกคำตอบอยู่ตรงหน้า แต่การเปิดเผยหมายถึงการเสี่ยงทุกอย่าง และไม่มีใครจะได้ยินเสียงของคนที่ถูกลบออกจากเรื่องนี้ เธอก้มลงมองเอกสารอีกครั้ง สายตาพริบไหวเหมือนกำลังไล่ตามความจริง มือเธอสั่นเมื่อพลิกหน้าต่อไป ตัวอักษรบนกระดาษเรียงตัวกันอย่างเย็นชา แต่เต็มไปด้วยความหมายซ่อนเร้น เสียงนาฬิกาในห้องดังชัดเจน เหมือนเตือนเวลาให้เธอรู้ว่าไม่มีทางถอย หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก และลมหายใจสั้นเกินกว่าที่เธอจะเข้าใจ ทุกสิ่งรอบตัวชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความเงียบ เธอพยายามเรียบเรียงความคิด แต่ภาพในใจกลับซับซ้อนเกินกว่าที่จะจัดการ เธอจำได้ว่ามีใครบางคนสั่งเรื่องนี้ แต่การค้นพบว่ามันลึกเกินคาดทำให้เธอช็อก แสงแดดส่องลอดหน้าต่าง แต่กลับไม่อาจส่องถึงความจริงในใจเธอ ความเงียบในห้องทำให้ทุกเสียงเล็กน้อยชัดเจน เสียงกระดาษเสียงลมหายใจเสียงหัวใจเต้น ทุกเสียงเหมือนประกาศความจริงที่ซ่อนอยู่ เธอเริ่มเดินไปรอบห้อง ทุกฝีเท้าเบาแต่หนักอึ้ง ผิวสัมผัสโต๊ะเย็นจนมือเธอเกือบชา หัวใจเต้นแรงราวกับมีใครมองอยู่ แต่เธอรู้ดีว่าคนอื่นไม่รู้ความลับนี้ มือเธอกำโฟลเดอร์แน่น ความรู้สึกเหมือนต้องถือความลับของโลกทั้งใบ ลมพัดจากหน้าต่างทำกระดาษกระทบกัน เสียงเล็กๆนั้นทำให้เธอสะดุ้ง เหมือนทุกอย่างกำลังจับตามองเธอ เธอเปิดโฟลเดอร์อีกชุด พบเอกสารที่ละเอียดกว่าชุดแรก ตัวเลขลายมือลายเซ็นทุกอย่างเชื่อมโยงกัน เหมือนเป็นแผนงานที่วางไว้ล่วงหน้า แต่ความไร้กาจกลับซ่อนอยู่ในรายละเอียด รอยยิ้มของคนบนเอกสารเหมือนเยาะเย้ย แต่เธอไม่กล้าสบตาใคร ความกลัวแผ่ซ่านทุกอณู แต่ความอยากรู้ทำให้เธอไม่หยุด เธอเห็นวันที่ลายเซ็นและหมายเลขโทรศัพท์ ทุกอย่างเชื่อมโยงไปถึงคนในครอบครัว ความจริงเริ่มชัดเจนในใจเธอ แต่ยังไม่อยากเชื่อว่ามันเป็นไปได้ เสียงลมดังขึ้นอีกครั้ง พัดเอากระดาษบางแผ่นลอยขึ้นมา เธอรีบจับมันด้วยมือสั่น ทุกแผ่นเหมือนมีชีวิตของตัวเอง และทุกแผ่นกำลังบอกความจริงที่เธอไม่อยากฟัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เหงื่อไหลซึมตามขอบหน้าผาก เธอก้าวถอยหลังชนโต๊ะ รู้สึกถึงความกดดันที่ซ่อนอยู่ทุกมุมห้อง สายตาเธอจับจ้องบนเอกสารหน้าหนึ่ง มีคำว่าอุ้มบุญเขียนอยู่เด่นชัด แต่ข้างใต้มีข้อความเล็กๆซ่อนความจริง ความจริงนั้นร้ายกว่าที่คิด เธอเริ่มสูดลมหายใจลึก แต่เหมือนอากาศหนักขึ้นทุกครั้ง มือข้างหนึ่งจับหัวใจตัวเอง อีกข้างหนึ่งกำโฟลเดอร์แน่น เธอพยายามเรียบเรียงความคิด แต่ทุกคำถามกลับพุ่งเข้ามาไม่หยุด ใครเป็นคนสั่งจริงใครเป็นคนลวง และใครจะเป็นเหยื่อในแผนนี้ เธอหันไปมองหน้าต่าง เมืองด้านนอกสว่างแต่ในใจเธอมืดมน ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท เหมือนโลกหยุดหมุนเพื่อให้เธอรับรู้ความจริง เธอรู้สึกถึงความเดียวดาย ไม่มีใครจะช่วยเธอได้ ความจริงนั้นหนักอึ้งเกินกว่าจะพูดออกมา แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจ เอกสารชุดต่อไปถูกวางอยู่บนเก้าอี้ มือเธอหยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ทุกแผ่นเหมือนมีเรื่องเล่าที่ซ่อนอยู่ และทุกเรื่องล้วนชวนให้หัวใจสั่น เธออ่านคำพูดเล็กๆบนเอกสาร คำพูดที่ไม่เคยมีใครได้ยิน ความหมายลึกซึ้งเกินกว่าที่เธอคาดคิด แต่สายตาของเธอยังคงเฉียบคม เธอเริ่มต่อจิ๊กซอว์ความจริง แต่ชิ้นส่วนบางชิ้นยังหายไป ทำให้เธอรู้สึกถึงความไม่สมบูรณ์ และความจริงบางอย่างที่ถูกปกปิด ลมพัดเข้ามาอีกครั้ง ทำให้แผ่นกระดาษปลิวตามอากาศ เธอพยายามจับมัน แต่เหมือนทุกแผ่นอยากบอกความลับให้เธอรับรู้ เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู ความเงียบรอบตัวเหมือนเน้นย้ำความจริง เธอไม่สามารถละสายตาจากเอกสาร เพราะมันอาจเปิดเผยความลับทั้งหมด เธอเริ่มรู้สึกถึงความร้อนในมือ ความตึงเครียดทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง ทุกประโยคบนกระดาษเหมือนตะคอกใส่เธอ บอกให้เธอรู้ว่าคนตายไม่มีวันพูด เธอพยายามหายใจลึก แต่ลมหายใจติดขัดเหมือนมีสิ่งกดทับ มือของเธอสั่นจนแทบวางเอกสารไม่ลง แต่ความอยากรู้ยังคงกระตุ้นให้เธอก้าวต่อ เธอเห็นข้อความที่สั่งให้เงียบ ข้อความที่ไม่มีใครจะได้พูด หัวใจเธอสั่นอย่างรุนแรง แต่สายตายังคงอ่านทุกตัวอักษร แสงจากหน้าต่างเริ่มอ่อนลง เงาของเอกสารยาวขึ้นบนพื้น เธอเห็นรายละเอียดเล็กๆที่ถูกซ่อนไว้ ทุกตัวอักษรเหมือนเสียงกระซิบในหู เธอเริ่มรู้สึกถึงความเย็นแผ่เข้ามา แต่ไม่ใช่อากาศ มันคือความจริงที่เย็นเยียบในใจ เธอพยายามเรียบเรียงเหตุการณ์ แต่ทุกสิ่งราวกับหมุนวนในหัว แผนทั้งหมดถูกวางไว้ล่วงหน้า และทุกคนที่เกี่ยวข้องไม่มีทางบอกความจริง เสียงกระดาษอีกชุดตกลงบนพื้น เธอรีบก้มลงเก็บ แต่ในใจก็รู้ว่ามันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง ความจริงที่ลึกและซ่อนอยู่มากกว่านี้ เธอเริ่มเดินไปที่ชั้นหนังสือ ทุกก้าวเหมือนเดินผ่านเขาวงกต ทุกลมหายใจหนักอึ้ง แต่เธอต้องการรู้ให้ครบ มือของเธอสัมผัสหนังสือเก่า กลิ่นกระดาษและหมึกพิมพ์ลอยเข้าจมูก แต่สิ่งที่เธอพบคือเอกสารเก่าที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ ทุกอย่างถูกบันทึกไว้อย่างประณีต ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกวินาที เหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัวเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้ แต่เธอไม่สามารถละสายตา เธอเห็นชื่อหลายคนซ้ำกัน แต่มีชื่อหนึ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้ เธอรู้ทันทีว่ามีคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด คนที่ไม่มีใครสงสัย เสียงหัวใจดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนมันตะโกนเตือนเธอ ว่าไม่ควรค้นหามากไปกว่านี้ แต่ความอยากรู้กลับเกินกว่าที่จะยับยั้ง เธอก้มลงอ่านเอกสารหน้าสุดท้าย และทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน แผนทั้งหมดถูกเปิดเผยในใจ ความจริงรุนแรงจนแทบทำให้เธอล้ม เธอค่อยๆหยิบเอกสารขึ้นมา ทุกแผ่นเหมือนมีชีวิต ตัวอักษรเรียงตัวราวกับกระซิบในหู หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา ทุกฝีเท้าช้าและระมัดระวัง เธอรู้สึกถึงแรงกดดันในอากาศ ลมพัดเข้ามาทำให้ผมปลิว แต่ความเย็นไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันคือความจริงที่เย็นเยียบในใจเธอ สายตาของเธอจับจ้องทุกตัวอักษร มือข้างหนึ่งสั่นมืออีกข้างกุมหน้าอก เธอพลิกเอกสารช้า ฮ่าฮ่าทุกหน้ามีความหมายซ่อนอยู่ ทุกตัวอักษรเหมือนตะโกนในความเงียบ หัวใจเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้ ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป เสียงลมหายใจของตัวเองดังขึ้นในหู เธอเริ่มเห็นความเชื่อมโยง ทุกเอกสารบอกเรื่องราวเดียวกัน แต่ไม่มีใครจะได้ยินเสียงคนที่ถูกลบออก ความคิดวิ่งเร็ว แต่ไม่สามารถพูดออกมา ทุกความจริงหนักอึ้งจนเธอแทบยืนไม่อยู่ แสงจากหน้าต่างอ่อนลง เงาของเอกสารทอดยาวบนพื้น ความรู้สึกเย็นแผ่เข้ามาในมือ ทุกการเคลื่อนไหวรอบตัวช้าเกินไป เหมือนโลกหยุดหมุนเพื่อให้เธอเห็นความจริง เธอเริ่มอ่านซ้ำหน้าสำคัญ หัวใจเต้นแรงราวกับต้องเผชิญสิ่งที่เกินรับไหว ลมหายใจติดขัดเหมือนมีสิ่งกดทับบนหน้าอก มือสั่นและเริ่มชื้นไปด้วยเหงื่อ ทุกตัวอักษรซ่อนความจริงที่ไม่ควรเปิดเผย เธอหยุดชั่วขณะ ฟังเสียงลมหายใจตัวเอง ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท แต่ความตึงเครียดเหมือนหนักขึ้นทุกวินาที เธอรู้ว่าความลับนี้ใหญ่กว่าที่คิด มือเธอกำโฟลเดอร์แน่น ทุกแผ่นเอกสารเป็นเหมือนพยานเงียบ แต่ทุกพยานซ่อนความรุนแรง เธอพยายามหายใจลึก แต่ลมหายใจติดขัดทุกครั้ง เธอเดินไปที่ชั้นหนังสือ มือแตะหนังสือเก่า กลิ่นหมึกและกระดาษลอยเข้าจมูก แต่สิ่งที่เธอพบคือเอกสารเก่าที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ทั้งหมด ทุกแผ่นถูกจัดวางอย่างประณีต หัวใจเต้นแรงขึ้น เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกำลังจับตามอง เธอเริ่มเชื่อมโยงชิ้นส่วน แต่บางชิ้นยังหายไป ทำให้เธอรู้สึกถึงความไม่สมบูรณ์ เสียงลมหายใจของตัวเองดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเน้นย้ำความจริงที่ไม่อาจพูด ทุกตัวอักษรบนกระดาษเหมือนคำเตือน แต่เธอไม่อาจละสายตา ความอยากรู้เกินกว่าที่จะหยุด เธอเริ่มเรียบเรียงความคิด ภาพในใจชัดเจนขึ้นทีละนิด แผนทั้งหมดถูกวางไว้ล่วงหน้า แต่เธอยังไม่เข้าใจว่าใครเป็นตัวการสำคัญ และใครคือผู้เสียหาย มือของเธอสั่นอย่างรุนแรง หัวใจเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้ ทุกเอกสารเหมือนตะโกนความจริง แต่ไม่มีใครได้ยิน ความจริงนั้นหนักเกินกว่าจะพูด เธอยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง เมืองยังคงสว่าง แต่ในใจเธอมืดมน ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป เหมือนโลกหยุดหมุนเพื่อให้เธอรับรู้ เธอเริ่มอ่านเอกสารชุดใหม่ ทุกแผ่นเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เดิม แต่รายละเอียดลึกซึ้งและซ่อนเงื่อนทำให้หัวใจเธอสั่นอย่างรุนแรง เธอไม่สามารถละสายตาได้ ลมพัดกระดาษปลิวขึ้น เธอรีบคว้ามัน แต่เหมือนทุกแผ่นมีชีวิต และพยายามบอกความจริงให้เธอรับรู้ ทุกเสียงรอบตัวเหมือนเน้นย้ำสิ่งนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด เหงื่อซึมตามหน้าผาก มือเกร็งแน่นกับเอกสาร แต่ความอยากรู้ยังคงผลักดัน เธอไม่สามารถหยุดได้ เธออ่านข้อความซ้ำ คำพูดที่ไม่มีใครเคยได้ยิน แต่ความหมายชัดเจนเกินกว่าที่เธอจะเชื่อ ทุกคำเหมือนตอกย้ำว่า คนที่ถูกลบออกไม่มีวันพูด ลมพัดแรงขึ้น กระดาษปลิวเกือบตกพื้น เธอก้มลงเก็บ และหัวใจเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้ ทุกอย่างรอบตัวช้าเกินไป เหมือนโลกหยุดหมุนเพื่อเธอ เธอเริ่มเชื่อมโยงชื่อ ทุกคนที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงหน้า แต่ยังมีชื่อที่เธอไม่ควรเห็น ความจริงรุนแรงเกินกว่าที่จะรับไหว และไม่มีใครจะช่วยเธอได้ เสียงหัวใจดังขึ้น เหมือนตะโกนเตือนเธอ ว่าความลับนี้เกินกว่าที่จะพูด แต่ความอยากรู้เกินกว่าที่จะยับยั้ง เธอยังคงอ่านทุกตัวอักษร เธอเริ่มเห็นแผนทั้งหมด ทุกคำสั่งทุกลายเซ็นทุกชื่อ เชื่อมโยงกันจนเธอรับรู้ความจริงทั้งหมด แผนถูกออกแบบเพื่อปกปิดสิ่งร้ายแรง แต่บางสิ่งรั่วไหลออกมาสู่สายตาเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด ทุกลมหายใจหนักอึ้ง มือสั่นและเปียกชื้นด้วยเหงื่อ ทุกประโยคบนกระดาษเหมือนตะโกนใส่เธอ บอกว่าไม่มีใครจะได้ยินเสียงผู้ถูกลบ เธอพยายามเรียบเรียงเหตุการณ์ แต่ทุกสิ่งราวกับหมุนวนในหัว ทุกเอกสารเปิดเผยความลับ แต่บางชิ้นยังซ่อนอยู่ทำให้ความจริงไม่สมบูรณ์ เธอหยุดชั่วครู่ ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท แต่ความตึงเครียดกลับหนักขึ้นทุกวินาที เธอรู้ว่าความลับนี้ใหญ่กว่าที่คิด มือกำโฟลเดอร์แน่น ทุกแผ่นเป็นพยานเงียบ แต่ทุกพยานซ่อนความรุนแรง เธอยังคงอ่านต่อ แม้หัวใจเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้ เธอเริ่มเดินไปที่ชั้นหนังสือ ทุกก้าวเหมือนเดินผ่านเขาวงกต ลมหายใจหนักอึ้ง แต่เธอต้องการรู้ให้ครบ ทุกเอกสารเชื่อมโยงเหตุการณ์ทั้งหมด มือสัมผัสหนังสือเก่า กลิ่นหมึกและกระดาษลอยเข้าจมูก เอกสารเก่าเผยรายละเอียดซ่อนอยู่ ทุกแผ่นถูกจัดวางอย่างประณีต หัวใจเต้นแรงขึ้น เสียงหัวใจของเธอดังก้อง ทุกตัวอักษรบนกระดาษเหมือนคำเตือน แต่เธอไม่สามารถละสายตา ความอยากรู้เกินกว่าที่จะหยุด เธอเริ่มเรียบเรียงเหตุการณ์ ภาพในใจชัดเจนขึ้นทีละนิด แผนทั้งหมดถูกวางไว้ล่วงหน้า แต่เธอยังไม่เข้าใจตัวการสำคัญ และใครคือผู้เสียหาย มือสั่นอย่างรุนแรง เธอยืนอยู่กลางห้อง สายตายังคงจับจ้องเอกสาร หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด ลมหายใจติดขัด มือสั่นจนแทบถือเอกสารไม่อยู่ เธอเริ่มอ่านอีกครั้ง ทุกตัวอักษรเหมือนตะโกนใส่เธอ บอกว่าความจริงถูกปิดซ่อน ไม่มีใครจะได้ยินเสียงผู้ถูกลบ ความคิดของเธอวุ่นวายจนแทบระเบิด ลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ผมปลิว แต่สายตาเธอยังคงจับจ้องเอกสาร ทุกคำสั่งทุกลายเซ็นทุกชื่อ เชื่อมโยงเป็นเงื่อนงำซ่อนอยู่ เธอเริ่มเห็นภาพทั้งหมด คนบางคนยิ้มแต่ยิ้มไม่จริง ทุกการกระทำถูกวางแผนล่วงหน้า ทุกความลับถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน แต่บางสิ่งรั่วไหลเข้ามาในใจเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้ ลมหายใจหนักอึ้ง มือเปียกชื้นด้วยเหงื่อ แต่เธอไม่สามารถหยุดอ่าน ความอยากรู้เกินกว่าที่จะยับยั้ง เธอเปิดโฟลเดอร์อีกชุด เอกสารใหม่เผยรายละเอียดลึก ทุกตัวอักษรเหมือนกระซิบในหู หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด ทุกฝีเท้าช้าและระมัดระวัง สายตาของเธอสแกนทุกตัวอักษร ทุกคำเหมือนตอกย้ำว่าไม่มีใครจะพูด มือของเธอสั่นอย่างรุนแรง แต่เธอยังคงอ่านต่อ ทุกแผ่นเหมือนพยายามบอกความจริง เธอเริ่มเห็นความเชื่อมโยง ทุกเอกสารบอกเรื่องราวเดียวกัน แต่ไม่มีใครจะได้ยินเสียงผู้ถูกลบ หัวใจเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้ ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป เธอยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง เมืองสว่างแต่ในใจเธอมืดมน ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นทุกวินาที เหมือนโลกหยุดหมุนเพื่อให้เธอเห็นความจริง เธอไม่สามารถละสายตาได้ มือของเธอกำโฟลเดอร์แน่น ทุกแผ่นเป็นพยานเงียบ แต่ทุกพยานซ่อนความรุนแรง หัวใจเต้นแรงขึ้น ทุกลมหายใจหนักอึ้ง เธอเริ่มอ่านเอกสารอีกชุด ทุกแผ่นเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เดิม แต่รายละเอียดลึกซึ้งและซ่อนเงื่อนทำให้หัวใจเธอสั่นอย่างรุนแรง เธอไม่สามารถละสายตาได้ ลมพัดกระดาษปลิวขึ้น เธอรีบคว้ามัน แต่เหมือนทุกแผ่นมีชีวิต และพยายามบอกความจริงให้เธอรับรู้ ทุกเสียงรอบตัวเหมือนเน้นย้ำสิ่งนั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด เหงื่อซึมตามหน้าผาก มือเกร็งแน่นกับเอกสาร แต่ความอยากรู้ยังคงผลักดัน เธอไม่สามารถหยุดได้ เธออ่านข้อความซ้ำ คำพูดที่ไม่มีใครเคยได้ยิน แต่ความหมายชัดเจนเกินกว่าที่เธอจะเชื่อ ทุกคำเหมือนตอกย้ำว่า คนที่ถูกลบออกไม่มีวันพูด ลมพัดแรงขึ้น กระดาษปลิวเกือบตกพื้น เธอก้มลงเก็บ และหัวใจเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้ ทุกอย่างรอบตัวช้าเกินไป เธอเริ่มเชื่อมโยงชื่อ ทุกคนที่เกี่ยวข้องอยู่ตรงหน้า แต่ยังมีชื่อที่เธอไม่ควรเห็น ความจริงรุนแรงเกินกว่าที่จะรับไหว และไม่มีใครจะช่วยเธอได้ เสียงหัวใจดังขึ้น เหมือนตะโกนเตือนเธอ ว่าความลับนี้เกินกว่าที่จะพูด แต่ความอยากรู้เกินกว่าที่จะยับยั้ง เธอยังคงอ่านทุกตัวอักษร เธอเริ่มเห็นแผนทั้งหมด ทุกคำสั่งทุกลายเซ็นทุกชื่อ เชื่อมโยงกันจนเธอรับรู้ความจริงทั้งหมด แผนถูกออกแบบเพื่อปกปิดสิ่งร้ายแรง แต่บางสิ่งรั่วไหลออกมาสู่สายตาเธอ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด ทุกลมหายใจหนักอึ้ง มือสั่นและเปียกชื้นด้วยเหงื่อ ทุกประโยคบนกระดาษเหมือนตะโกนใส่เธอ บอกว่าไม่มีใครจะได้ยินเสียงผู้ถูกลบ เธอพยายามเรียบเรียงเหตุการณ์ แต่ทุกสิ่งราวกับหมุนวนในหัว ทุกเอกสารเปิดเผยความลับ แต่บางชิ้นยังซ่อนอยู่ ทำให้ความจริงไม่สมบูรณ์ เธอหยุดชั่วครู่ ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท แต่ความตึงเครียดกลับหนักขึ้นทุกวินาที เธอรู้ว่าความลับนี้ใหญ่กว่าที่คิด มือกำโฟลเดอร์แน่น ทุกแผ่นเป็นพยานเงียบ แต่ทุกพยานซ่อนความรุนแรง เธอยังคงอ่านต่อ แม้หัวใจเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้ เธอเริ่มเดินไปที่ชั้นหนังสือ ทุกก้าวเหมือนเดินผ่านเขาวงกต ลมหายใจหนักอึ้ง แต่เธอต้องการรู้ให้ครบ ทุกเอกสารเชื่อมโยงเหตุการณ์ทั้งหมด มือสัมผัสหนังสือเก่า กลิ่นหมึกและกระดาษลอยเข้าจมูก เอกสารเก่าเผยรายละเอียดซ่อนอยู่ ทุกแผ่นถูกจัดวางอย่างประณีต หัวใจเต้นแรงขึ้น เสียงหัวใจของเธอดังก้อง ทุกตัวอักษรบนกระดาษเหมือนคำเตือน แต่เธอไม่สามารถละสายตา ความอยากรู้เกินกว่าที่จะหยุด เธอเริ่มเรียบเรียงเหตุการณ์ ภาพในใจชัดเจนขึ้นทีละนิด แผนทั้งหมดถูกวางไว้ล่วงหน้า แต่เธอยังไม่เข้าใจตัวการสำคัญ และใครคือผู้เสียหาย มือสั่นอย่างรุนแรง เธอหยิบเอกสารชุดสุดท้ายขึ้นมา ทุกตัวอักษรเหมือนกระซิบความลับ หัวใจเต้นแรงจนแทบฟังไม่ได้ ลมหายใจติดขัดทุกครั้ง แต่เธอไม่สามารถละสายตา ทุกคำสั่งเชื่อมโยงกัน ทุกชื่อทุกลายเซ็นบอกเรื่องราว แต่บางส่วนยังซ่อนความจริง ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตกอยู่ในเขาวงกตและไม่มีทางออก ลมพัดผ่านหน้าต่าง กระดาษกระทบกันเบา ฮ่าฮ่าเธอคว้ามันไว้ ทุกแผ่นเหมือนตะโกนใส่เธอ บอกว่าคนตายไม่มีวันได้พูด เธอวางเอกสารทั้งหมดลงบนโต๊ะ สายตาของเธอยังคงจับจ้องแต่ไม่มีแรงจะอ่านต่อ หัวใจเต้นช้า ฮ่าฮ่าเหมือนร่างกายค่อยๆผ่อนคลายหลังจากถูกกดดันมาตลอด แสงแดดอ่อนสาดเข้ามาในห้องทำให้เงาของเอกสารค่อยๆจางลง เธอสูดลมหายใจลึก แต่ความหนักอึ้งในใจยังคงอยู่ ทุกสิ่งที่เธอเห็นเธอได้เรียนรู้แล้ว ความลับทั้งหมดถูกเปิดเผยในใจ แม้เสียงของผู้ที่ถูกลบจะไม่มีใครได้ยิน เธอเป็นผู้เดียวที่รับรู้ความจริง เธอยืนขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่ามือยังสั่นเบา ฮ่าฮ่าแต่หัวใจเต็มไปด้วยความตระหนัก บางความจริงอาจไม่มีทางเปลี่ยน และบางแผนถูกวาง เพื่อให้ไม่มีใครพูด เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เมืองยังคงเคลื่อนไหว แต่เธอรู้แล้วว่าโลกไม่เหมือนเดิม สิ่งที่เธอเห็นจะอยู่ในใจตลอดไป และเธอจะต้องเลือกเส้นทางของตัวเอง เธอจัดเอกสารอย่างระมัดระวัง ทุกแผ่นถูกเก็บไว้เป็นพยาน แต่เธอไม่ต้องการใครเห็น ความลับบางอย่างควรอยู่ในความทรงจำ และบางอย่างควรปล่อยให้มันจางลงตามเวลา เธอหันหลังให้โต๊ะ ก้าวออกจากห้อง ทุกก้าวช้าแต่มั่นคง เหมือนกำลังออกจากเงามืดไปสู่แสงสว่าง ลมอ่อนพัดเข้ามาอีกครั้ง กระซิบเหมือนโลกกำลังปลอบโยน ความตึงเครียดค่อยๆคลายออก แต่ความจริงยังอยู่ในใจเธอ เธอยิ้มบาง ฮ่าฮ่าไม่ใช่รอยยิ้มของความสุข แต่รอยยิ้มของความเข้มแข็ง ของคนที่รับรู้ความจริง และเลือกที่จะดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความระมัดระวัง ทุกความลับทุกแผนทุกเสียงที่ไม่เคยได้ยิน จะกลายเป็นบทเรียน ที่ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น และทำให้เธอรู้ว่า แม้บางความจริงไม่มีใครได้พูด แต่บางครั้งการรู้เพียงลึกในใจ ก็เพียงพอแล้ว เธอก้าวออกจากประตู แสงแดดสาดลงบนใบหน้า ลมพัดผ่านร่างกายเบา ฮ่าฮ่าและหัวใจเธอเริ่มสงบ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้โลกจะยังคงเต็มไปด้วยความลับ เธอเดินต่อไป พร้อมความคิดที่ชัดเจน ว่าไม่มีใครจะเปลี่ยนความจริง แต่เธอสามารถเลือกทางของตัวเองได้ และแม้เสียงของผู้ถูกลบจะไม่เคยได้ยิน หัวใจของเธอจะจำมันตลอดไป